สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ นี่ก็คือช่อง JUNNIFER Panda นะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีสร้างฟาร์ม sugarcane อัตโนมัติกันนะครับ เป็นฟาร์มที่ให้ผลผลิตดีมากเลย อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็จะมีประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ย ผมก็ขอฝากให้ทุกๆคนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัพลงนะครับถ้าทุกๆคนกดแล้วเราก็ไปดูกันได้เลย เอาละครับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการขุดลงไปนะครับ ประมาณสาม สามบล็อก ขุดลงไปเลย อันนี้ขนาดฟาร์มจะใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับทุกๆคนนะครับ ว่าจะสร้างแบบไหน จะสร้างยาวประมาณไหน แต่ว่าฟาร์มนี้ก็เอาจริงๆก็มันไม่ใช่ฟาร์มใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ มันเป็นฟาร์มพอประมาณสำหรับแบบผู้เล่นแค่คนเดียวอย่างเงี้ยเอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการขุดตรงนี้ด้วย ขุดตรงนี้ลงไปเลยประมาณสามบล็อกเหมือนกัน ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นส่วนที่เราจะวางวงจร redstone กันนะครับ อ่า พอขุดเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการวางวงจร redstone ไว้ตรงนี้เลย โดยการเอา comparator วางไว้ที่ตรงนี้แล้วก็เอาบล็อกอะไรมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็วางไว้ข้างบนตรงนี้ด้วย ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการวาง redstone torch ไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็ที่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้มันก็จะดับเป็นเรื่องปกตินะครับ เมื่อ comparator อันนี้มันตรวจจับกระแสไฟได้ มันก็จะเปิด พอเปิดแล้วตรงนี้มันจะดับ ไอ้ redstone torch ข้างล่างมันจะดับ และตรงนี้จะเปิดเดี๋ยวต่อๆไปผมจะทำสายไฟมาโยงมาตรงนี้ตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้วางประมาณนี้เลย แล้วก็วาง redstone torch ไว้ด้านบนอย่างนี้ นี่ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นให้เราทำการขุดที่ตรงนี้นะครับ วางรางรถไฟ ตรงนี้ก็จะเป็น hopper อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็นำนำเอา Director Rail นะครับ มาวางไว้ที่ตรงนี้ เพื่อให้มันตรวจจับกระแสไฟ นี่จะวางประมาณนี้เลย จะประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เราทำการเอาบล็อก เอ้ยไม่ใช่ดิ เอาอะไรนะ เอาประตูรั้วโอ้โห แค่นี้ก็จำไม่ได้ นี่วางไว้ที่ตรงนี้ แล้วเปิดทิ้งไว้ ตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็มาที่ตรงนี้ต่อเราจะนำเอา redstone dust นะครับ วางไว้ตรงนี้เลย นี่วางขึ้นมาที่ตรงนี้ นี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ พอตรงนี้มันติดปุ๊บ มันก็จะส่งกระแสไฟมา มาให้ตัวนี้ เป็นตัวรับ พอมันรับมันก็จะดับ พอ redstone torch ตรงนี้ดับ ตัวนี้มันก็จะปิดนะครับ ประตูรั้วตรงนี้ ไหน เราจะมาลอง test กันดู สมมติว่าในใน Minecart with Hopper นี่มันมีไอเทมนะครับ สมมติว่ามีประมาณ สิบห้า ละกัน นี่เลย ถ้าเราทำถูกวิธีโอ้ลืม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 ตัวนี้ด้วย เกิดไปแล้ว นี่เราต้องปิดตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราทำถูกวิธีอ่า Minecart with Hopper มันจะไปติดที่ตรงนั้น ประตูรั้วมันก็จะปิดจนกว่าไอเทมข้างในนี้จะหมดไปนะครับ ลองดูเลยเอาไปสิ จึ๊บ นี่เห็นไหม มันก็จะทำการปิด ลองเปิดดู นี่ไอเทม พอไอเทมหมดปุ๊บ มันก็จะเปิด easy ง่ายๆครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการวาง power rail เลย แล้วก็นำเอา block of redstone อยู่ที่ไหน นี่ตรงนี้ มาแทนอันไหนดี อันนี้ดีกว่า กดลงไปหนึ่งบล็อก วาง แล้วก็วาง ยาวๆเลย อันนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วก็วางตัวนี้ด้วยยาวๆ ขุดตรงนี้ออก วางตัวนี้ ต่อ อันนี้เราก็ทำการวางไว้อย่างนี้ก่อน ถ้าไม่วางแล้วมันจะหันมานะครับ วางที่ประมาณนี้ แล้วก็โค้งตัวนี้ นี่ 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 ขุดตัวนี้ด้วย วาง แล้วก็วาง วาง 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 ประมาณนี้เลย ส่วนตัวนี้เราก็จะขุดเลยไปนิดนึง เพื่อเป็นการให้รถไฟมันวิ่งกลับนะครับ เราก็จะขุดประมาณนี้ ทุบตรงนี้ออก แล้วก็วางอย่างนี้ เออ เอาไปอีกดีกว่า วางตัวนี้ นี่ก็จะประมาณนี้เลย พอรถไฟมันวิ่งขึ้นมาขึ้นบนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะวิ่งกลับ แล้วมันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ข้างล่างเรา ต่อไปเราจะมาทำข้างบน ข้างบนก็คือให้ทุกๆคนอุดไปเลยนะครับ อุดตรงนี้ไปเลย อุดไปเลย เราจะ เราจะเหลือไว้แค่ตรงกลางนะครับ อันนี้พอดีไหมโอเค นี่ นี่ ก็จะประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากจะทำฟาร์มเยอะๆนะครับ ก็ขุดยาวไปเลย อันนี้ผมจะ test ให้ดูก็จะประมาณนี้ หลังจากเสร็จแล้ว แล้วก็ขุดตรงกลาง ขุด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 เลยครับ จากนั้นให้เราทำการนำบล็อกบันไดนะครับ โอ้ยลิ้นพันเป็นอะไรไม่รู้ บล็อกบันไดมาวางอย่างนี้ อุ้ยไม่ใช่ มาอย่างนี้ อย่างนี้ หรือใครจะวางเป็นแนวเดียวอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย แต่ผมจะวางไปแบบนี้ สลับอย่างนี้ สลับฟันปลาเป็นอย่างนี้ มันจะดูสวยกว่า วางเลย วางเลย นี่จะประมาณนี้เลย ขั้นตอนต่อไป ให้เรานำน้ำนะครับ วางไว้ที่ตรงนี้ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะวางน้ำได้ เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ ให้เรานำเอาอะไรนะ อ๋อ นี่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  พิสตันนะครับ มาวางไว้ที่ตรงนี้ วางไปแถวอย่างนี้เลย ตรงนี้เราจะปล่อย วางทั้งสองฝั่งเลยนะครับ วางไปเลย นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วแล้วก็นำเอา observer ครับ นำเอา observer นี่ ตัว observer ตัวนี้ มาวางไว้อย่างนี้ นี่วางประมาณนี้เลย เผื่อเวลาต้นไผ่มันโตขึ้นมาแล้วไอ้ตัว observer นี่มันตรวจจับได้ มันก็จะส่งกระแสไฟอ่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็นำเอา นำเอา redstone เอ้ยไม่ใช่ดิ นี่ตอนอย่างนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็วางยาวไปเลย วางทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วย วางอย่างเดียวกันเลย อย่างนี้ นี่ประมาณนี้ อ่า หน้าตาฟาร์มเราก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดู sugarcane ปลูก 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 ปลูกเลยนะครับ ปลูกไปเลย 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 นี่หน้าตาฟาร์มเราก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อ observer มันทำการตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของหน้ามัน เดี๋ยวคอยดูนะ เห็นไหม มันก็จะทำการตัดให้เราอัตโนมัติ นี่อย่างนี้เลย และข้างล่างก็จะโดนดูด เพราะว่า อ่า ไอตัวรถไฟมันวิ่งอยู่ข้างล่าง พอมันวิ่งเสร็จปุ๊บ มันก็จะไปที่ตรงนั้น เพื่อจะทำการ อ่า ส่ง ส่งของนะครับ ด้านบนอย่างนี้ ตรงนี้ก็เราก็ปิดไปได้เลย ปิดตัวนี้ด้วย ปิดไปด้วย ตัวนี้เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ขุดลงไปด้านล่าง เราจะทำที่ส่งของกันนะครับ นี่ที่ส่งของแล้วก็อยู่ตรงนี้ กดตัวนี้ออก นำกล่องมาใส่ จึ๊บจึ๊บ จากนั้นของจะมาตรงนี้ นี่เห็นไหม เข้ามาแล้ว ส่วนไอ้พวกนี้เราก็จะอุดไปเลยนะครับ อุดไปเลยตรงเนี้ย อุด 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 เพื่อความสวยงาม อุดไปเลย อันนี้เราก็จะวางไปเลย หรือใครจะทำเป็นบล็อกกระจกก็ได้นะครับ นำบล็อกกระจก นี่นำบล็อกกระจกมาวางอย่างนี้ จึ๊บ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  แล้วก็จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ บล็อกอะไรก็ได้ วางไว้ประมาณนี้ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย นี่มีม้าด้วย ผมลืมบอกไปว่าตัวนี้เราก็ต้องปิดด้วยนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมปักไฟด้วยนะครับที่ตัวเนี้ย ปักไปเลย กลัว monster จะเกิด เดี๋ยวเราจะมาลองดูดิว่าผลผลิตเราเป็นยังไงบ้าง นี่เห็นไหมโอ้โหแป๊บเดียว แต่ก็ไม่แป๊บหรอก ผม speed ปรับ speed มามันได้ประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าโอแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับฟาร์ม sugarcane อัตโนมัติเราก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย